สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะ มื้อนี้นะคะก็มีเรื่องจะมาเล่ามาแบ่งปันสู่พี่น้องฟังคือเก่านะคะ ก็สืบเนื่องมาจากคลิปที่เฮาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำไปนะคะ 3 คลิปที่แล้วเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามก็จะเห็นนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ กับตัวเองนะคะ ซึ่งเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขออนุญาตนะคะ FC คนหนึ่งเนาะ ก็ได้ขออนุญาตเพิ่นไปแล้วล่ะว่าขอนำเอาเรื่องราวนี้นะคะ มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ เพื่อคลิปนี้นะคะจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นอีกต่อไปนะคะ เรื่องราวนะคะก็สืบเนื่องมาจากว่า FC คนนี้นะคะ เพิ่นไปเบิ่งคลิปวิดีโอของเฮานะคะ ที่เล่าเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำไว้นะคะ แล้วที่นี่นะคะ FC เพิ่นก็ทักทายมานะคะ ขอความช่วยเหลือนะคะ ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำที่เฮาเว้าไปเนาะ เนื่องจากว่า FC คนนี้นะคะ เพิ่นเว้าให้ฟังว่าน้องสาวของเพิ่นกะมีอาการเดียวกันกับที่เฮาเล่าไปแล้วในคลิปนะคะ สำหรับพี่น้องคนไหนที่บ่ทันได้ฟังก็สามารถย้อนกลับไปฟัง 3 คลิปนั้นได้นะคะ เกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำนะคะ ที่เฮาเว้าไปแล้วเนาะ ที่นี่น้องเขาก็บอกว่าขอเบอร์โทรพ่อใหญ่นะคะ ขอติดต่อพ่อใหญ่แหน่ เพราะว่าน้องสาวของเพิ่นน่ะก็มีอาการแบบเดียวกันกับที่เฮาเล่าให้ฟังนะคะ ที่นี่ก็เลยหาช่องทางที่ติดต่อกันกับน้อง FC คนนี้นะคะ ที่นี่ก็เลยได้แอดเฟซกัน แล้วก็ได้มาคุยกันใน Messenger นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็เลยขออนุญาตคุยแล้วก็ถามเพิ่นก่อนถึงเรื่องราวว่าเป็นจั่งใดนะคะ อาการแบบไหนนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งน้องเพิ่นก็เล่าให้ฟังว่าน้องสาวของเพิ่นน่ะเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็มีอาการแบบเดียวกัน ไปหาหมอรักษา ไปโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นแล้วก็คือบ่มีหยังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปกตินะคะ แล้วที่นี่นะคะ เพิ่นก็ได้ไปรักษานะคะ เกี่ยวกับทางไสยศาสตร์มนต์ดำนะคะ ซึ่งก่อนเริ่มต้นเลยนะคะ น้องเพิ่นเล่าให้ฟังว่ามีหมอดูนะคะ มาทักน้องเพิ่นก่อนว่าน้องเพิ่นโดนของอิหยังประมาณนี้แหละ แล้วก็ให้ไปรักษา เหมือนว่าแนะนำหมอคนที่รักษานะคะ เกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำนี่แหละ ให้กับน้องสาวเพิ่น แล้วก็ให้ไปทำการรักษาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ FC เพิ่นเล่าให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วที่นี่น้องเพิ่นก็ไปรักษาตามคำบอกเล่าของหมอดูที่ทักเพิ่นมานะคะ เพิ่นก็ไปรักษาตามคนที่หมอดูแนะนำมานะคะ พอไปรักษานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากรักษานะคะ 2-3 มื้อก็อาการก็ดีขึ้นนะคะ อาการก็หาย ซึ่งหลังจากนั้นมาอาการก็เป็นอีกนะคะ แล้วที่นี่น้องเพิ่นก็กลับไปหาหมอคนเดิมนี่แหละ ให้ซอยรักษาอีก ที่นี่น้องเพิ่นบอกว่าเหมือนหมอที่รักษาคนเนี่ย เพิ่นขอรูปถ่ายนะคะ ขอรูปถ่ายน้องคนที่ป่วยนี่แหละ ไปเฮ็ดพิธีนะคะ ซึ่งหมอดูเพิ่นก็ว่าขอรูปถ่ายไปเพื่อจะทำการรักษาโน่นนี่นั่นเนาะ เพิ่นเว้าให้ฟังประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้รูปถ่ายเขาไป แล้วก็กลับไปรักษา ซึ่งการรักษาแต่ละครั้งนะคะน้องเพิ่นบอกว่าค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะแพงอยู่นะคะ แต่ว่าก็เหมือนน้องสาวของFC คนเนี่ยก็ยินยอมจ่ายนะคะ ก็เข้าใจเลยนะคะ เป็นหยังน้องเพิ่นจังยอมเสียเงินนะคะ ในราคาแพงๆหลายเทื่อต่อหลายเทื่อให้กับหมอคนนี้นะคะ ที่รักษานะคะ เพราะด้วยความเจ็บป่วยนะคะ ด้วยความเจ็บปวดที่เฮาเกิดขึ้นที่มีแล้ว ไปโรงพยาบาลแล้วก็บ่ดีขึ้นหยังก็บ่ดีขึ้นบ่มีใครรักษาได้เพราะฉะนั้นถึงหมอรักษาคนเนี่ยเพิ่นจะเอิ้นเท่าใดเฮาก็ยอมเสียไปหาเพิ่นเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าจะไปหาไผหาผู้อื่นที่จะมารักษานะคะก็เข้าใจน้องเขาในจุดตรงนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นน้องเพิ่นก็ต้องกลับไปหาแต่หมอคนเดิมๆซึ่งน้องเขาFC คนเนี่ยก็เริ่มสงสัยว่าเหมือนเขาจะรักษาบ่เหมือนเขาจะแบบว่าเอิ้นเอาแต่เงินบ่ประมาณนี้เฮ็ดให้ทุเลาเบาบางแล้วก็เป็นอีกก็ต้องกลับไปอีก แล้วเขาเอิ้นเอาเงินเท่าใดก็ให้เขาไป เพราะว่าเนื่องด้วยว่าก็หวังว่ามันจะหายแต่มันก็แค่ทุเลาเบาบาง เพราะว่าเหมือนเขาจะรักษาเอาแค่เงินประมาณนี้นะคะ ซึ่งน้องเขาเล่าให้ฟังว่าเหมือนกลุ่มเนี่ยเขาจะเฮ็ดเป็นขบวนการนะคะ จากหมอดูหมอดูก็ชี้นำไปหาคนนี้ให้รักษาอีหยังประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งน้องเขาว่าเขาเหมือนเฮ็ดเป็นขบวนการประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเหมือนน้องเขานะว่าไปรักษาหม้องอื่นมาแล้วแล้วเขาแนะนำว่าให้ไปเอารูปถ่ายน่ะคืนมา แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าจะไปขอเขาจั่งใดเนาะก็คิดว่าไปขอเขาคงจะบ่ให้นั่นแหละ ซึ่งFC คนนี้ก็บอกว่าอาการน้องเขาน่ะเหมือนบ่ได้ อย่างเดียว อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในโตน้องเขาที่เจ็บป่วยอยู่ตอนนี้นะคะ FC เพิ่นก็บอกให้ฟังประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เพิ่นก็บอกว่าตอนเนี้ยอาการน้องเพิ่นน่ะหนักมากๆนะคะ ถึงขนาดแบบว่ากินบ่ได้นอนบ่ได้อิหยังประมาณนี้คือแบบว่าเจ็บท้องปวดท้องกินบ่ได้แล้วก็มีจุดจ้ำจุดดำนู่นนี่นั่นโดยที่บ่มีสาเหตุก็ทดลองไปหาหมอไปโรงพยาบาลมาแล้วก็บ่มีหยังหมอก็บอกว่าปกตินู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งจนบางเทื่อหมอว่ามาเฮ็ดหยังคุณบ่ได้เป็นหยังนะคะ นี่คือน้องเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะ จนหมอว่ามาหยังเจ้าบ่ได้ป่วยบ่ได้เจ็บนู่นนี่นั่นบ่มีหยังเจ้าปกติหยังประมาณนี้นะคะ แต่ด้วยความที่เฮาเป็นคนป่วยเฮารู้ว่าความผิดปกติในร่างกายเนาะพี่น้องข้างในเฮามีหยังแหน่เฮาเจ็บป่วยหม้องไหนแหน่เฮารู้ตัวเฮาดี แต่หมอเพิ่นไปตรวจแล้วหมอบอกว่าบ่มีหยังประมาณนี้นะคะ ซึ่งแล้วมันก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะFC คนเนี่ยเพิ่นก็บังเอิญได้มาเจอคลิปเฮาที่เว้าไว้เพิ่นก็เลยติดต่อมาซึ่งขอเบอร์พ่อใหญ่นะคะ เสร็จแล้วหลังจากคุยกันเบื้องต้นแล้วนะคะก็แล้วก็ไปค้นหาเบอร์พ่อใหญ่เนาะด้วยความที่ว่า หลายปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วตอนที่เฮาไปตอนนั้นคือพ่อใหญ่เพิ่นเฒ่ามากๆแล้วเฮาก็บ่มั่นใจว่าพ่อใหญ่ยังมีชีวิตอยู่บ่นะคะ แล้วก็บ้านเพิ่นอยู่หม้องไหนจั่งใดคือเฮาก็ไปบ่ถูกนะคะก็ได้ติดต่อกลับไปทางเมืองไทยนะคะ ไปหาขอเบอร์มาค้นเบอร์มาจนได้เบอร์มานะคะแล้วก็เอาไปให้ FC คนนี้นะคะ เพื่อจะพาน้องเขาไปรักษานะคะ พอเราได้ฟังจั่งซั้นแล้วนะคะ ก็บอกว่ารีบพาน้องไปเลย เพราะว่าปล่อยไว้ แนวจั่งซี้มันจะบ่ดีนะคะ เดี๋ยวจะเป็นแรงไปกว่านี้ อาจจะถึงขั้น เสียชีวิตหรือสติฟั่นเฟืองหรือหยังก็เป็นไปได้ เพราะว่าอันนี้คือเราเคยเห็นมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปหาพ่อใหญ่มานั่นแหละ เพราะว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ คนที่ไปรักษาตอนที่ไปหาพ่อใหญ่เนาะ คือเราก็ได้สอบถาม เพิ่นก็เล่าให้ฟัง ผู้นี้ก็เว้าให้ฟังจั่งซี้ ผู้นี้ก็เว้าให้ฟังจั่งซั้น ก็คือเราก็พอรู้มาแหน่นะคะ หลังจากที่ไปหาพ่อใหญ่รักษาในมื้อนั้นเนาะ พอให้เบอร์นู่นนี่นั่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยฝากน้องเพิ่นไว้ว่า ถ้าเกิดโทรไปแล้วหรือไปมาแล้วหรือจั่งใดก็ติดต่อมาหาแหน่เด้อ เพราะว่าก็เป็นห่วง ก็อยากรู้นะคะ ว่าเป็นจั่งใดแหน่ รักษาได้บ่ หรือพ่อใหญ่ยังอยู่บ่ รักษาได้บ่ หรืออาจจะบ่เจอพ่อใหญ่ หรือเบอร์โทรที่ให้ไปอาจจะบ่ถูก หรือพ่อใหญ่จะเปลี่ยนเบอร์หรือหยังก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้ติดต่อบอกมาแหน่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบ่เจอคนเนี้ย พ่อใหญ่คนเนี้ย เราก็จะบอกให้ไปหาปู่ฤาษีหรือหาพระอาจารย์ที่เราเคยไป ที่เราเคยรู้จักประมาณนี้นะคะ ก็บอกน้องเพิ่นไว้ประมาณนี้เนาะ จั่งใดก็ให้ส่งข่าวมาแหน่นะคะ แล้วก็เนื่องด้วยว่าเวลาของประเทศไทยกับอยู่นี่บ่ตรงกันนะคะ เพราะว่าเวลากลางวันเวลาเพิ่นนอน เราก็จะแบบตื่น เวลาเราตื่นเพิ่นอาจจะนอนประมาณนี้ เพราะว่าเวลาที่ไทยนะคะ กับที่ออสเตรียห่างกัน 6 ชั่วโมงนะคะ ในฤดูหนาวเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็บ่ได้คุยกันแบบต่อเนื่องนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ จะขอเฮ็ดสั้นๆเนาะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเคยมี FC บอกว่าเฮ็ดยาวเกินไปนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่ให้เบอร์กับน้อง FC ไปแล้วนะคะ เพิ่นจะได้ความว่าจั่งใด ได้ไปหาพ่อใหญ่บ่ น้องได้ไปรักษาบ่ ได้ความว่าจั่งใด เดี๋ยวจะมาเล่าให้พี่น้องฟังในคลิปหน้านะคะ แต่ก่อนจะจากไปนะคะ ขอย้ำอีกเทื่อนึงว่าคลิปนี้วิดีโอนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เป็นเรื่องจริงนะคะ บ่ได้มาเสริมเติมแต่งอิหยังทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ